บ้านนี้น่ารัก ย่าอุไรวรรณเถียงกับยายหนิง ป้องลูกสะใภ้สุดฤทธิ์ แม่ชมถึงกับยกมือไหว้
ไปจับผิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
คุณก็อย่าอวยหลาย
ไม่ฉันพูดด้วยความจริงอ่ะ
กลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สุดน่ารัก เมื่อย่าอุไรวรรณมีจังหวะเถียงเบาๆกับยายหนิงกลางรายการ เพราะอวยลูกสะใภ้สุดที่รักอย่างชมพู่อารยามากเกินไป จนยายหนิงต้องเบรกเบาๆ งานนี้ทั้งฮาทั้งอบอุ่น เรียกรอยยิ้มจากคนดูได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
เขาก็เรียกว่า perfect ทุกอย่างอ่ะ
ไม่จริงหรอกมันต้องไม่มีมั่งแหละ
ล่าสุดคุณย่าอุไรวรรณกับยายหนิงแท็กทีมกันมาออกรายการสามแซ่บที่มีชมพู่หนุ่มกรรชัยและแอฟทักษอรเป็นพิธีกร ที่ก่อนหน้านี้ยายหนิงมีภาพร้องไห้และลูกสาวชมพู่อารยาเอามือปิดหน้า ต้องบอกว่าโมเมนต์นี้ปาดน้ำตากันทั้งสตู แต่ซีนที่ถูกตัดมาเรียกน้ำย่อยก่อนออกอากาศเต็มก็กลายเป็นไวรัลทันที เพราะคุณแม่สามีพูดถึงลูกสะใภ้แบบจัดเต็ม บอกว่าชมพู่เป็นแม่ที่ดีดูแลลูกและครอบครัวได้อย่าง perfect ในทุกด้าน แต่ยายหนิงที่นั่งอยู่ข้างๆกลับแซวว่าไม่จริงหรอกมันต้องมีไม่ใช่บ้างแหละ อย่าอวยเยอะ ทำเอาคุณย่ารีบสวนทันทีด้วยรอยยิ้มว่าเธอพูดด้วยความจริง พร้อมเสริมว่าบางอย่างมันก็ต้องผ่านๆไป ไม่ต้องไปจับผิดให้เยอะ
ว่าเป็นแม่ที่ดีของครอบครัวและก็ของลูกเขาก็เรียกว่า perfect ทุกอย่างอะไปจับผิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
คุณก็อย่าอวยหลาย
ไม่ฉันพูดด้วยความจริงอะ
แม้จะเป็นเพียงบทสนทนาขำๆ แต่แฟนๆ ที่ติดตามบ้านนี้มาตลอด ก็รู้ดีว่าครอบครัวของชมพู่และพ่อน็อตอบอุ่นและรักกันมากจริงๆ เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมามักมีภาพน่ารักๆของสมาชิกในครอบครัวออกมาให้เห็นอยู่เสมอ อย่างในวันเกิดของคุณย่าอุไรวรรณในปีที่ผ่านมา ก็มีภาพครอบครัวพร้อมหน้าทั้งพ่อน็อต พ่อโน้ต สายฟ้าพายุ น้องเกลและน้องเอลิเซีย มารวมตัวกันฉลองวันเกิดที่บ้าน บรรยากาศเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข ส่วนอีกคนที่แฟนๆเทใจให้ไม่แพ้กันก็คือน้องเกล ลูกสาวคนเล็กของแม่ชมที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักสดใสและขี้เล่นสุดๆ แถมยังเป็นขวัญใจของทั้งย่าและยาย เพราะตามใจมาก อยากได้อะไรก็ขอแค่บอก ถึงขั้นที่คุณย่าเคยพูดด้วยตัวเองว่าขอบคุณแฟนๆที่รักและเอ็นดูน้องเกล พร้อมฝากเอ็นดูซุปตาตัวน้อยคนนี้ไปนานๆ
ขอบคุณมากที่เอ็นดูหลานและขอให้เอ็นดูตลอดไปนะคะ
ส่วนด้านยายหนิง ในวันเปิดเทอมวันแรกของน้องเกลที่ผ่านมา ก็เป็นคนไปส่งน้องเกลกับแม่ชมด้วยตัวเอง แม้น้องเกลจะดูตื่นเต้นสุดๆที่ได้ไปโรงเรียน แต่ก็ไม่มีงอแง Energy boost boost ไม่ออมสักนิด ทำให้ทั้งแม่ทั้งยายภูมิใจสุดๆ และอีกโมเมนต์ไวรัลที่ใครเห็นก็อดยิ้มไม่ได้ ก็คือทั้งย่าอุไรวรรณและยายหนิง มาเต้นเพลง Chicken Banana ตามแบบที่น้องเกลเคยเต้นแบบไม่มีเขิน ตามรอยหลานสาวเป๊ะๆ เรียกได้ว่าน่าเอ็นดูไม่แพ้น้องเกลเลยล่ะค่ะ
Chicken banana banana banana.
และที่อบอุ่นไม่แพ้กันก็คือความสัมพันธ์ของพ่อน็อตกับแม่ชมที่ทำเอาคนดูใจละลายสุดๆก็คือคำพูดจากพ่อน็อตวิศรุตที่เคยกล่าวในรายการว่ามรดกทั้งหมดในชีวิตนี้จะยกให้แม่ชมคนเดียวคำพูดสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความหมายฟังแล้วรู้เลยล่ะค่ะว่าเขารักและให้เกียรติภรรยามากแค่ไหน
ในกรรมเขียนสั้นๆเลย ทุกอย่างที่เป็นของวิสรุตก็คือให้ชมพู่อารยาแต่เพียงผู้เดียวร้อยเปอร์เซ็นต์หมด
และยังมีอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักจากน้องเกลที่ช่วยการันตีความรักที่มีให้กันภายในครอบครัวนี้ คือตอนตอบคำถามว่าป๊าป๊าจุ๊บแม่บ่อยแค่ไหน ซึ่งน้องเกลตอบทันทีว่าห้ารอบ เป็นคำพูดไร้เดียงสาที่ทำเอาคนดูทั้งขำทั้งเอ็นดูสุดๆเลยล่ะค่ะ
นี่ นี่เหรอ จุ๊บยังไงปาปาจุ๊บห้ารอบ